มนุษย์เราเมื่อตายแล้วจะยังได้เกิดอีกไหม ความตายเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์เราเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็หาคำตอบมาโดยตลอดเลยครับ ในหลายวัฒนธรรมและก็ศาสนาเนี่ยมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป เกี่ยวกับชีวิตหลังความตายแล้วก็การเกิดใหม่ อย่างศาสนาในกลุ่มของอินเดียเนี่ยอย่างเช่นศาสนาฮินดูพุทธเชนและก็ซิกเนี่ยมีความเชื่อหลักในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด หรือว่าสังสารวัฏเชื่อว่าจิตวิญญาณหรือว่ากรรมเนี่ยจะถ่ายทอดจากชีวิตหนึ่งไปสู่อีกชีวิตหนึ่ง รูปแบบของการเกิดใหม่นั้นน่ะขึ้นอยู่กับกรรมที่กระทำไว้ในชาติก่อน บางกลุ่มในศาสนายูดาห์และก็คริสต์เนี่ยแม้ว่าศาสนายูดาห์และคริสต์เนี่ยกระแสหลักจะไม่ได้สอนเรื่องการกลับชาติมาเกิด แต่ก็มีบางกลุ่มโดยเฉพาะในลัทธิคาบาลาเนี่ยของยูดาห์เนี่ยและบางกลุ่มในประวัติศาสตร์ของศาสนาคริสต์ที่มีความเชื่อในทำนองนี้ด้วย ความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายอื่นๆอย่างเช่นศาสนาอับราฮัมก็คือคริสต์อิสลามยูดาห์ศาสนาเหล่านี้เนี่ยเชื่อว่ามีชีวิตหลังความตาย แต่ไม่ใช่การกลับชาติมาเกิด พวกเขาเชื่อในการพิพากษาหลังความตาย และผู้ที่ทำดีเนี่ยจะได้ขึ้นสวรรค์ ส่วนผู้ที่ทำชั่วเนี่ยจะตกนรก แล้วก็ยังมีความเชื่อเรื่องวิญญาณและก็บรรพบุรุษ ในหลายวัฒนธรรมเนี่ยโดยเฉพาะวัฒนธรรมพื้นเมืองเนี่ยเชื่อว่าวิญญาณของบรรพบุรุษเนี่ยยังคงมีอิทธิพลต่อผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ และก็อาจมีการติดต่อสื่อสารกันได้ด้วย ส่วนต่อไปก็คือความเชื่อที่ไม่มีพระเจ้า บางปรัชญาและศาสนาก็ไม่ได้เน้นเรื่องพระเจ้า ก็มีความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย เช่น การรวมเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลหรือว่าการดับ ความเป็นไปได้ในเชิงความเชื่อและปรัชญาเนี่ย การเวียนว่ายตายเกิดตามหลักศาสนาเนี่ย ในศาสนาที่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย เช่น ศาสนาฮินดูแล้วก็พุทธเนี่ย ความเป็นไปได้ของการเกิดใหม่นั้นถือว่าเป็นสัจธรรม หรือความจริงสูงสุดอย่างหนึ่งของจักรวาล การเกิดใหม่เนี่ยไม่ใช่เรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล แต่เป็นกฎเกณฑ์ที่ควบคุมการดำรงชีวิตของ สรรพชีวิต ตราบใดที่ยังมีกิเลสตัณหาและกรรมเนี่ย ก็จะยังต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป รูปแบบของการเกิดใหม่เนี่ยเป็นมนุษย์สัตว์หรือว่าเทวดาหรือว่าอื่นๆก็ได้ จะถูกกำหนดโดยกรรมที่ได้กระทำไว้ แนวคิดทางปรัชญา นักปรัชญาบางคนเนี่ยในประวัติศาสตร์เนี่ยก็เคยเสนอแนวคิดที่คล้ายคลึงกับการกลับชาติมาเกิดนะ ตัวอย่างเช่นเพลโตนักปรัชญากรีกโบราณเชื่อว่าจิตวิญญาณเนี่ยเป็นอมตะแล้วก็จะเวียนว่ายไปสู่ร่างกายใหม่หลังความตาย แนวคิดเหล่านี้เนี่ยมักจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของการสังเกตวัฏจักรในธรรมชาติ การเกิดการเติบโตการตาย แล้วก็การเกิดใหม่ของพืชและสัตว์ และความรู้สึกภายในของความเป็นอมตะของจิตวิญญาณ ต่อมาก็คือความเป็นไปได้ในเชิงวิทยาศาสตร์ ข้อจำกัดของวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันเนี่ยก็คือ ในปัจจุบันวิทยาศาสตร์เนี่ยยังไม่มีเครื่องมือหรือวิธีการใดๆที่จะพิสูจน์หรือหักล้างการมีอยู่ของการเกิดใหม่ได้อย่างชัดเจน วิทยาศาสตร์อาศัยหลักฐานเชิงประจักษ์ การสังเกตและการทดลองซ้ำได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากในการศึกษาเรื่องที่เกิดขึ้นหลังความตาย การศึกษาเรื่องประสบการณ์ใกล้ตายเนี่ยหรือว่า NDES เนี่ยแม้ว่า NDES เนี่ยจะไม่ใช่การพิสูจน์เรื่องการเกิดใหม่โดยตรง แต่บางประสบการณ์เช่นการเห็นภาพเหตุการณ์ในอดีตที่ไม่เคยรู้มาก่อน หรือความรู้สึกของการดำรงอยู่นอกร่างกาย ก็กระตุ้นให้เกิดคำถามเกี่ยวกับขอบเขตของจิตสำนึกและความเป็นไปได้ของการดำรงอยู่หลังความตาย อย่างไรก็ตามเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่นะยังคงมองว่า NDES เนี่ยเป็นผลจากกระบวนการทางชีวเคมี และไฟฟ้าในสมองที่กำลังจะดับ แนวคิดทางฟิสิกส์ควอนตัมเนี่ยนักวิทยาศาสตร์บางคนเนี่ยได้เสนอแนวคิดที่เชื่อมโยงจิตสำนึกกับกลศาสตร์ควอนตัมซึ่งเป็นสาขาหนึ่งของฟิสิกส์ที่ศึกษาอนุภาคขนาดเล็กมาก มีสมมติฐานว่าข้อมูลเกี่ยวกับจิตสำนึกอาจไม่ได้ถูกทำลายไปพร้อมกับการตายของร่างกาย แต่อาจถูกถ่ายทอดไปยังรูปแบบอื่นของพลังงานหรือข้อมูลในจักรวาล อย่างไรก็ตามเนี่ยแนวคิดเหล่านี้ยังอยู่ในขั้นของการศึกษาแล้วก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนสนับสนุน มันยังคงเป็นปริศนาแม้ว่ามนุษย์จะพยายามหาคำตอบในเรื่องนี้มานานนับพันปี แต่ธรรมชาติของความตายและสิ่งที่เกิดขึ้นหลังความตาย ก็ยังคงเป็นปริศนาที่รอการค้นพบต่อไป ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ บาย